ลงห้วยต่อค่ะ ยืนคนละฝั่งค่ะวันนี้ สานี่ชอบติดค่ะ <laughs> ไฮ่นาก็มีแต่น้ำค่ะ ปีนขึ้นไปละ จิ้มเบิ่งก่อนค่ะ
แหงกับตะหลนทางนั้นครับ ลมครับ ทางนั้นไม่มีคันห้วยครับ โอ้ย แต่ละบ่อนแต่ละที่ปัญหาก็แตกต่างกันไป แต่ที่คล้ายๆ กันก็คือติดหล่ม อันตรายครับพี่น้อง แถวนี้ อ้าว เบิ่งพี่น้อง ภาคค่ำครับ น้ำมันเบิดไปแล้วครับ แคท น้ำมันหมดครับ เดี๋ยวมาเติมสักสองถังก่อนค่ำหน่อย ตันโลนจ้วงครับ ขึ้น ตรงนี้เอามาไม่ได้ครับ มันกว้างครับตรงนี้ อีพ่อบ่ลงเลิงให้ไป
ลงเลิงมา
ลงเลิงมา ลงเลิงมา ไปยังก่อ ไปยี่นอติ ไปยี่นอติ ซื้อแล้ว
ลงเลิง ลงเลิง ผู้ใดปลา
อยากให้มันขึ้นเกี้ยงมาเลิงเด้อ โอ้ย เอาน้ำมันมาเติมจักสองถังก่อนพี่น้องเอ้ย ซ้ำค่ำครับ ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว โอ้ วันนี้ได้ประมาณ วันนี้ครับผมได้ประมาณสัก โอ้ จากโน่นมา ปั๊บ โอ้ 200 กว่าได้อยู่พี่น้อง 200 กว่าเมตรได้อยู่ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ครับมื้อนี้ วันไหนไม่ขาด 200 เมตร ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ครับ 200 200 กว่า แต่ถ้ามื้อใดได้ต่ำกว่า 200 นั่นคือ มื้อนั้นเขาเอิ้นว่า <laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นบ่อยๆ ครับ ทำได้ไม่ถึง 200 เมตรนี่ หลายๆ วันครับ มันก็จะสะสมทำให้งานเราทำงานนี่ น้ำมันหมดเยอะครับ น้ำมันหมดเยอะ น้ำมันจะหมดเยอะ เราก็จะเสี่ยงในการขาดทุน ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้อง ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับความยากง่ายครับ แต่ละหม่องแต่ละพื้นที่ก็ ปัญหาก็แตกต่างกันออกไปครับ บางจุดก็มันมีต้นไม้มีกอไผ่เยอะครับ เพิ่นปลูกอิหยังวะ เพิ่นคือยกร่องไว้จั่งซี้ เอาน้ำใส่นาให้เพิ่นพร้อมเลย <laughs> ตันล้นมาเติมน้ำมันมา เฮ้ย เกาะนี่ดึงมาบ่เบิด มันใหญ่ มันกว้างครับตรงนี้ ห้วยทางนี้ห้วยบ่งามคักบ่งามแน่เนาะ โอ้ย หาลางหม่องอ้วน หาลางหม่องจ่อย หาลางหม่องแคบ หาลางหม่องก็อ้วนจน นี่ จั่งหม่องจั่งซี้ครับ อ้วน อ้วนใหญ่ครับ บ่งาม หาลางหม่องสูง หาลางหม่องต่ำ เออ
ลำใหญ่ ปลาค่อบักใหญ่เหรอ
ฮะ
เป็นปลาค่อตู้ใหญ่เหรอ
เด้
มันตัวละ 2 โล 3 โล
ได้ อยู่ไส
ตักขึ้นมาบาดที่ถ่ายพอดีตกตุ๊บเลย
เอาได้บ่บัดนี้
ได้แล้วเนาะ
เด้ หวานบ่ได้ ไปเฮา ดับเครื่องไปกินข้าว ค่อยลงมานอนนี่เฮา
ฮะ
จั่งค่อยลงมานอนนี่ ไปกินข้าวก่อน เฮ็ดแนวกินกินข้าวจั่งค่อยลงมานอนนี่ครับ ย่างไปโลดตั๊วเนาะ ถ้าเดินไปก็นี่ครับ เดินไปดีกว่า รถมีอะไรที่ต้องการไหม เอ้ย มีสาด ต้องเอารถไป ผลงานปลาค่อใหญ่ หลนล้อเหล็กครับ ใส่ ใส่
คุใหญ่นี่ไหม คุใหญ่นี่ไหม
คุใหญ่นี่ กบใหญ่ตัวหนึ่งให้เพิ่นเอาซ้ำ
จับปลาคอนี่ให้ ผมเป็น
พี่น้อง
หลายอยู่แล้ววะ มันตัวน้อยเหรอ
ปาด
จับซีไหม จับจนโล 5 ขีด 4 ขีดได้นี่ปลาตัวนี้
ถืกเบ็ดสิบ่คักปานหยังบัดนี้รุ่นนี้
ว่าถืกเบ็ดตัวนั้นบ่อยู่เด้ เบ็ดอยู่เด้ มันถืกแหก็บักใหญ่พุ่น
มันขึ้นมามุงกี้มันติ
มันขึ้นมามุงกี้น้ำยางเนาะ เป็นหญ้าอุยุนะ มัน
ปลาคอใหญ่
สองตัวบ่นี่
ฮะ
ตัวนึงจับบ่ทัน
พี่น้อง นี่แหละ การรื้อห้วย มาได้ของอยู่ของกินจังซี่ล่ะ <laughs> ต้มส้มเลย หม่องนี้ครับ หม่องใดยื้อได้ก็เอาออกได้ก็ มันเลิงไปให้ก็ตักขึ้นให้อยู่ครับ หม่องใดมันเลิงไปบ่ได้ก็ตักขึ้นไม่ได้ครับ